สวัสดีคุณหนูหนูทุกคน วันนี้ Dream Land เล่านิทานก่อนนอน ขออนุญาต มาส่งคุณหนูหนูทุกคนเข้านอน พร้อมกับนิทานเรื่อง พระราชากับนกเหงา ณ อาณาจักรอันสวยงามและเจริญรุ่งเรือง พระราชาสุริยัน ทรงเป็นกษัตริย์ ผู้ทรงอำนาจ และมีความมั่งคั่ง แต่ในพระทัยกลับไม่ได้มีความสุขดังที่ใครเห็น พระองค์ทรงครองราชย์มานานปี มีข้าราชบริพารรายล้อม มีทรัพย์สมบัติมากมาย แต่กลับทรงรู้สึกมีความเหงา อันเปล่าเปลี่ยวอย่างน่าประหลาดใจ ในทุกค่ำคืน พระราชาสุริยันจะเสด็จออกไปยังระเบียงของปราสาท เมื่อพระองค์ทรงทอดพระเนตร ไปยังท้องฟ้าอันมืดมิด และดวงดาวที่ส่องประกาย พระองค์ทรงรู้สึกเหมือน ตนเองเป็นเพียงจุดเล็กๆ ท่ามกลางจักรวาลอันกว้างใหญ่ ความเหงาเกาะกุมพระทัย จนบางครั้ง น้ำพระเนตรก็ไหลริน อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่พระองค์ทรงประทับอยู่ณสวนหลวง พระองค์ได้ยินเสียงนกร้องแว่วมาแต่ไกล เสียงนั้นไพเราะจับใจ แต่แฝงไปด้วยความเศร้าสร้อย อย่างบอกไม่ถูก พระราชาสุริยันทรงสนพระทัย จึงเสด็จตามเสียงนั้นไป จนกระทั่งพบกับนกตัวหนึ่ง มันมีขนสีเทาหม่น ดวงตากลมโตเศร้าสร้อย เกาะอยู่บนกิ่งไม้แห้ง พระราชาสุริยัน ตรัสถามนกตัวนั้นด้วยความสงสัย เจ้านกน้อย เหตุใดเจ้าจึงร้องเพลง ที่เศร้าสร้อยเช่นนี้ นกตัวนั้นเงยหน้ามองพระองค์ ราวกับเข้าใจในสิ่งที่พระองค์ตรัสถาม มันตอบด้วยเสียงเล็กๆที่แฝงความเหงาว่า ข้าเป็นนกเหงา ไม่มีใครเข้าใจในเสียงเพลงของข้า ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ข้า ข้าจึงต้องร้องเพลง ด้วยความเดียวดายเช่นนี้ พระราชาสุริยันทรงรู้สึกเห็นใจ นกตัวนั้นอย่างจับใจ พระองค์ตรัสว่า เจ้านกน้อย เจ้ามิได้เหงาอยู่เพียงลำพัง ข้าเองก็รู้สึกเหงาเช่นกัน แม้ข้าจะเป็นถึง พระราชาผู้ยิ่งใหญ่ แต่ในใจของข้ากลับว่างเปล่า นกเหงามองพระราชา ด้วยความประหลาดใจ ไม่เคยมีใครบอกว่า รู้สึกเหงาเช่นเดียวกับมันมาก่อน พระราชาสุริยันทรงยื่นพระหัตถ์ให้นกน้อยเกาะ และตรัสว่า นับแต่นี้ไป เจ้ามิต้องเหงาอีกแล้ว จงมาอยู่กับข้าในปราสาท ข้าจะรับฟังเสียงเพลงของเจ้า นกเหงาค่อยๆบินลงมา เกาะบนพระหัตถ์ของพระราชาสุริยัน พระองค์ทรงพา นกน้อย กลับไปยังปราสาท และให้คนสร้างกรงทองคำที่สวยงามที่สุดเพื่อนกตัวนั้น แต่ทว่านกเหงา กลับดูเศร้าสร้อยยิ่งกว่าเดิม พระราชาสุริยัน ทรงสังเกตเห็น จึงตรัสถามนกน้อย ด้วยความเป็นห่วง เหตุใดเจ้าจึงยังคงเศร้าสร้อย ทั้งที่เจ้าอยู่ในกรงทองคำ มีอาหารและน้ำอย่างสมบูรณ์ นกเหงา ตอบด้วยเสียงแผ่วเบา ข้าขอบคุณในความเมตตาของท่าน แต่สิ่งที่ข้าต้องการ มิใช่กรงทองคำ หรืออาหารเลิศรส สิ่งที่ข้าต้องการ คืออิสระที่จะโบยบินไปบนท้องฟ้ากว้าง และหาใครสักคนที่เข้าใจ ในเสียงเพลงของข้าอย่างแท้จริง พระราชาสุริยัน ทรงตรัสด้วยความเข้าใจ เจ้านกน้อย เจ้าสอนบทเรียนสำคัญแก่ข้า ข้าเข้าใจแล้วว่า ความสุขที่แท้จริง มิได้อยู่ที่ทรัพย์สมบัติ หรืออำนาจ แต่อยู่ที่อิสระ และการมีใครสักคนที่เข้าใจ และเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราเป็น ในวันรุ่งขึ้น พระราชาสุริยัน ทรงเปิดกรงทองคำ ให้นกเหงาเป็นอิสระ นกน้อยบินขึ้นสู่ท้องฟ้า ร้องเพลงเสียงสดใส ก้องกังวานไปทั่วทั้งอาณาจักร ซึ่งเป็นเพลง ที่ไม่ใช่เพลงแห่งความเหงาอีกต่อไป แต่เป็นเพลงแห่งความสุข และอิสระ พระราชาสุริยัน ทรงยืนทอดพระเนตร นกน้อยบินลับหายไปในท้องฟ้า พระองค์ทรงรู้สึกถึงความสุข อย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ความเหงาในพระทัยได้จางหายไปแล้ว เพราะพระองค์ได้เรียนรู้ที่จะเข้าใจ และเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พระราชาสุริยัน ทรงปกครองอาณาจักรด้วยความเมตตา และเข้าใจ พระองค์ทรงรับฟัง ความคิดเห็นของประชาชน และให้ความสำคัญ กับอิสระและความสุขของทุกคน อาณาจักรจึงเจริญรุ่งเรือง และมีความสุขอย่างแท้จริง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความสุขที่แท้จริง ไม่ได้ขึ้นอยู่กับทรัพย์สมบัติ หรืออำนาจที่มีในมือ แต่ขึ้นอยู่กับอิสระ และการมีความเข้าใจจากผู้อื่น นอกจากนี้ ยังสอนให้เห็นถึง คุณค่าของการที่เรา ยอมรับ และเข้าใจผู้อื่น ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ทั้งตัวเราเอง และผู้อื่นมีความสุขอย่างแท้จริง Dream Land เล่านิทานก่อนนอน ขอให้คุณหนูๆทุกคน ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ แล้วกลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ